สวัสดีค่ะ พบกับร้านโหน่งดีเซลนะคะ เสนาอยุธยานะคะ วันนี้ต้านี่เลย ยืนอยู่ทางด้านหลังนะคะ เหมือนเดิม แต่วันนี้ต้าต้องบอกเลยว่าเรามาดูรถคุณปู่ยุค 90 กัน ซึ่งลูกค้าเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าไม่ยอมที่จะเปลี่ยนหัวใจของเขาอ่ะรอบนี้เราจะมาดูเกี่ยวกันสำหรับรถ Isuzu C190 อ่ะซึ่งเครื่องยนต์ตัวที่ต้าจะให้ดูเนี่ยต้าบอกก่อนเลยว่า เขาไม่ได้เอามาใส่ใน body เกี่ยวกับเรื่องรถยนต์กันแล้ว ส่วนใหญ่เขาจะเอาเครื่องยนต์ตัวนี้ไปทำเกี่ยวกับคล้ายๆว่าเป็นคล้ายๆเครื่องวิทน้ำ เครื่องวิทน้ำนา เครื่องแบบคือไม่ได้อยู่ในรถแล้วคือหนึ่งด้วย เครื่องยนต์มันเก่าและกำลังมันเริ่มไม่ค่อยดีแล้ว แต่ครั้งนี้ที่ลูกค้าเอามาให้ต้าทำเนี่ยคือใช้เวลานานพอสมควรต้องบอกแบบนี้เลย ฟิตเครื่องยนต์ overhaul เครื่องยนต์นะ เฉพาะอะไหล่หายากมาก เพราะต้องบอกเลยว่ารถรุ่นนี้มัน อะไหล่มันแทบจะไม่มีแล้วด้วยซ้ำไปนะ ต้องไปหาเบิกหาแบบ ร้านเก่าๆเลยอ่ะในการสั่งของให้สำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้ที่ฟิตเครื่องมา แล้วต้องบอกก่อนเลยว่า ท่อน้ำท่อยาง ท่อแบบทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยคือเราต้องแบบ mix ใหม่หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง ปั๊มโซล่าซึ่งตอนแรกต้าต้องบอกก่อนเลยว่ารถคันนี้ดั้งเดิมเนี่ยมันเป็นปั๊มแถว ซึ่งการติดการเผาหัวอะไรตอนเช้ามันไม่ค่อยโอเค ติดยากมีปัญหาเร่งไม่ขึ้นอะไรประมาณนี้คือช่างโหน่งเขาก็เลยจัดการให้ทั้งหมดแล้ว ต้องบอกเลยว่าตอนที่เราแปลงเป็น ปั๊มสาย <laughs> ต้องบอกแบบนี้ว่าต้าก็ไม่ค่อยเก่งต้าบอกเลยนะว่าเครื่องยนต์รุ่นเก่าๆเนี่ยต้าจะไม่ค่อยเก่งต้าจะให้ความรู้เกี่ยวกับ พวกนี้ได้ไม่ค่อยมากแล้วลึกมากเกินไปนะต้าก็จะพอให้ดู แล้ววันนี้ที่ต้าอยากจะให้เพื่อนดูเนี่ยคืออยากให้ดู เกี่ยวกับรถที่มันมี เขาเรียกว่าอะไรแรงบันดาลใจ มีคุณค่าทางจิตใจ ทำเก็บ ทำเอาไว้ให้ดูเอาไว้คุยกับลูกกับหลานได้นะเดี๋ยวต้าจะให้ดูนะคะสำหรับรถที่อยู่ทางด้านเลยนะคะเนี่ย คันนี้เลยนะคะ เป็น Isuzu นะคะC190 นะบอดี้เขาก็ ประมาณนี้เป็นคล้ายๆรถกระบะนะคะตอนเดียวสั้นๆแบบนี้เลยถ้าเพื่อนๆเคยเห็นกันเนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะคะว่า ใครยังใช้อยู่บ้างหรือว่ามีเก็บอยู่บ้างนะมาแลกเปลี่ยนวิสัยทัศน์มาคุยกันได้เลยนะคะนี่สำหรับ Isuzu นะคะ C190 นะคะคันนี้นะฟิตเครื่องยนต์นะคะโอเวอร์ฮอนเครื่องยนต์นะคะจัดให้ครบจบในที่เดียวเลยพร้อมเก็บห้องเครื่องสวยงามนะคะ ชุบซิงค์ชุบไดชุบโครเมียมนะคะแปลงขาคอมแอร์แปลงปั๊มนะคะ โอ้หลายอย่างถ้าต้องบอกเลยแล้วก็ทำแอร์ใหม่รอบคันนะตรงนี้นะก็คือเนี่ยสังเกตง่ายๆเลยเนี่ยช่วง พวกนี้เขาจะผุหมดแล้ว สีห้องเครื่องเราทำใหม่มันจะแจ่มฝ่า นอกตัวรถนิดนึงนะเพราะว่าเราจะไปเอาสีให้มันแบบเก่าเหมือนตัวรถมันก็ไม่โอเคเราก็อยากจะให้มันสว่างชู body ชูเครื่องยนต์ที่เราทำมาตอนนี้นะคะไม่ใช่ว่าติดไม่ได้นะฟิตเครื่องแล้วต้องติดได้ใครว่าง เอาไปติดเครื่องให้หน่อย เดี๋ยวเราจะมาฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะคะตอนนี้ติดเครื่องเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวรอเก็บรายละเอียดนิดนึงลูกค้าจะมารับตอนสิ้นเดือนนะนี่เราชุบให้เรียบร้อยแล้วนะคะเผาหัวนิดนึง ดูด้วยเกียร์ว่างป่ะเดี๋ยวชนชั้น หม้อน้ำปีเนียมพัดลมไฟฟ้าด้วยนะ ตอนนี้ติดเครื่องยนต์เรียบร้อยแล้วนะคะ แปลงปั๊มเรียบร้อยแล้วนะคะจากปั๊มแถวเป็นปั๊มสายนะคะตรงนี้นะหม้อน้ำปีเนียมพัดลมไฟฟ้านะคะเดี๋ยวเราขอเก็บรายละเอียดกันอีกหนึ่งครั้งนะคะสำหรับ Isuzu C190 แบบนี้นะคะให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะเนี่ยมันเป็นรถเก่าเก็บต้องบอกแบบนี้เลยนะเป็นรถเก่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราขอเก็บรายละเอียดสำหรับ Isuzu C190 คันนี้นี่จะเป็นประมาณนี้นะคะ ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะแบบ ทุกอย่างอ่ะมันยังคงสภาพเดิมได้ต้องบอกแบบนี้เลยนี่ทางด้านในก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ แอร์เย็นนะคะแอร์ใช้งานได้นะ เนี่ยแอร์เย็นนะปิดก่อนเราฟรีเครื่องไว้ก่อนนะคะเช็คความเรียบร้อยนะคะเนี่ย ให้เพื่อนๆที่ดูกันก็จะบอกว่ามันเป็นคุณค่าทางจิตใจ มันอาจจะไม่สวยหรูเหมือนรถสปอร์ตเหมือนทุกวันนี้แต่มันมีคุณค่าทางจิตใจมากๆนะคะก็ฝากกดไลค์นะคะใจดับเครื่องให้หน่อยฝากกดไลค์นะคะฝากกดแชร์ ฝากติดตามเพจ Facebook ฝาก ติดตามเพจนะคะทุกๆช่องทางนะคะเราจะมีรถสวยๆรถแปลกๆไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการประกอบเครื่องหรือว่าการเก็บห้องเครื่องสวยๆใครมีรถยี่ห้อไหนอย่าลืมเม้นต์มาบอกกันนะคะถามราคาเข้ามาได้นะคะร้านโหน่งดีเซลนะคะยินดีให้บริการร้านเปิดในวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะคะ8 โมงเช้าถึง5 โมงเย็นนะคะเน้นโทรนิดนึงนะคะสวัสดีค่ะ